สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้อยู่กับเกม Onmyoji Global เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายสกิลของ Asura SSR ตัวใหม่ล่าสุด โดยคำแปลบางส่วนอ้างอิงจากแอดมินกลุ่ม Onmyoji Thailand ซึ่งขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ จะเก่งจะโกงยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ สกิลที่ 1 Annihilation Flame การลงทัณฑ์ของธุลีสีชาติ จะทำการโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายด้วยพลังโจมตี 100% แล้วก็หากอาชูล่าตาย ชิกิงามิที่ฆ่าอาชูล่าจะติดสถานะ Annihilation คือลด Attack 50% ตลอดการต่อสู้นะครับ ทีนี้เมื่ออัพเลเวลสกิลก็จะเพิ่มพลังโจมตีที่เลเวล 5 ก็จะตีแรงขึ้น 120% ถัดไปสกิลที่ 2 Mighty Crush แรงอาฆาตของอาชูล่า เมื่อเริ่มการต่อสู้อาชูล่าจะได้รับ stack Sanity หรือเจตจำนง 9 ขั้น ทีนี้เนี่ยเมื่ออาชูล่าได้รับ stack Sanity จะฟื้นฟู HP 8% ต่อ 1 ขั้น แต่ถ้าเสีย stack Sanity เนี่ยก็จะลด damage ของตัวเองลง 9% ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขในการลด Sanity ก็คือทุกๆ ครั้งที่อาชูล่าโจมตีนะครับจะลด Sanity เท่ากับจำนวน unit ที่โจมตี ก็คือถ้าสั่งโจมตีธรรมดา 1 ตัว Sanity ก็จะลดลง 1 ขั้น แต่ถ้ามีศาสตร์สกิลหมู่เนี่ยก็จะลดไปตามจำนวนชิกิงามิที่อาชูล่าโจมตีนะครับ บรรทัดถัดมาถ้าอาชูล่า speed ไวกว่าชิกิงามิที่ถูกโจมตีอาชูล่าจะตีแรงขึ้น 10%ด้วยเนาะ ทีนี้มาดูสกิลที่ 2 พิเศษของอาชูล่านะครับก็คือ Endless Slaughter การสังหารไร้สิ้นสุด จะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออาชูล่าไม่มี stack ของ Sanity 9 ขั้น ก็คือมี Sanity เป็น 0 นั่นเอง เมื่อ Sanity เป็น 0 เนี่ยอาชูล่าก็จะสร้างดาบยักษ์ 1 อันนะโจมตีสุ่มยกเว้นอาชูล่าเองนะ ก็คือมีโอกาสโดนฝั่งเราด้วยนะ จะโจมตีที่ความแรง 263% แบบสุ่ม และก็สร้างหาฝนดาบโจมตี 113% ใส่ชิกิงามิที่เหลือนะครับ โดนทั้งฝั่งศัตรูแล้วก็ฝั่งเราด้วย ทีนี้เนี่ยเมื่อใช้สกิลเสร็จอาชูล่าจะได้รับ stack Sanity 9 ขั้น และสกิลนี้จะเปลี่ยนกลับไปเป็น Mighty Crush ตามเดิมเนาะ จะมีบรรทัดที่แปลข้ามไปก็คือเมื่อจบ turn ของชิกิงามิฝั่งเรานะครับอาชูล่าจะได้ Sanity 1 stack โดยถ้าชิกิงามิตัวนั้นเนี่ยเป็นไทชาคูเทนอาชูล่าเนี่ยจะได้ stack Sanity 3 ขั้น แทนที่จะได้ 1 ขั้นตามปกตินะครับเมื่ออัพเลเวลนะครับ damage ที่ลดลงจาก stack Sanity จาก 9% ต่อ stack จะลดเหลือ 876 ต่อ stack ตามลำดับ แล้วก็ที่เลเวล 5 ทุกๆ 1 stack ที่เสียไปจะลด damage ที่อาชูล่าได้รับ 6% นั่นหมายความว่ายิ่ง stack Sanity น้อยเนี่ยก็จะยิ่งถึก เพราะฉะนั้นมันก็จะ สลับไปสลับมาเนาะยิ่งมี Sanity เยอะยิ่งตีแรงแต่ก็จะถึกน้อย แต่ถ้า Sanity เหลือ0ก็จะถึกเยอะ ถัดไปมาดูสกิลที่ 3 Infernal Slaughter อุ้งมือแห่งอเวจีใช้ 3 ลูกไฟเนาะเนี่ยเขาบอกว่าอาชูล่าจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูและสร้างมือปีศาจขนาดยักษ์โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดที่ความแรง 290% แล้วก็โจมตีต่อเนื่องด้วยความแรง 54% จนกว่า stack Sanity จะหมด เดี๋ยวนะ นี่มันแรงมากๆเลยเนาะก็คือตีหมู่ 290 ไม่พอยังตามอัดเดี่ยวๆได้อีกนะครับ เมื่ออัพเลเวลจะเพิ่มความแรงของ damage หมู่เป็น 315% เนาะแล้วก็ damage เดี่ยวเป็น 63% ที่เลเวล 5 หลังโจมตีเดี่ยวต่อเนื่องแล้ว ถ้าเป้าหมาย KO หากอาชูล่ายังมี stack Sanity เหลืออยู่นะครับ ก็จะตีตัวต่อไปโดยเลือกเป้าหมายที่เลือดน้อยที่สุด โอ้นี่มันคล้ายๆสกิลของโยโตฮิเมะ SSR รวมกับทามามุ SSR นะครับ โอเค หลังจากอธิบายสกิลทั้งหมดเนี่ยก็พอนึกภาพคร่าวๆได้ว่าอาชูล่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวเปิดเนาะ เปิดสกิล 3 พอใช้ Sanity หมด หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่สกิล Endless Slaughter พอเข้า turn อาชูล่าอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะสาดสกิล 2 พิเศษออกไป ก็คือโจมตีแบบบ้าคลั่งเลยเนาะ คือสุ่มโจมตีตัวอะไรก็ไม่รู้อะตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะสาดสกิลหมู่อีก 113%หลังจากนั้นก็จะกลับมาเป็นโหมดปกติประมาณนี้เนาะ โอเค ถัดมาจะแนะนำมิตามะและ stat ของอาชูล่านะครับ โดยอ้างอิงข้อมูลจากกิลนูระเช่นเคยนะ อาชูล่าเนี่ยจะเป็นชิกิกามิสาย DPS อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ด้วยค่า Attack ในระดับ SS เนาะแล้วก็ด้วยสกิลทุกอย่างที่เป็น damage ทั้งหมดเลย มิตามะที่แนะนำเนี่ยก็คือภูตกระดูกขาวหรือภูตเงา stat เน้นเป็น Attack Attack Crit Damage โดยเน้น Critical นำ Crit Damage นะครับ แนะนำทำ6ดาว Max Skill เลย ก็คือเฉพาะสกิล2กับ3เนี่ยควรจะเต็มนะ สกิลแรกเนี่ยไม่เต็มก็ไม่เป็นไร แล้วก็ Max Critical นะ cri รวมเอาให้ได้100นะครับ แล้วก็ Crit Damage เนี่ยควรจะมากกว่า 200 นะครับ ในส่วนของการจัด rank ในการทำกิจกรรมต่างๆของเกมเนี่ยDuel ให้ A นะครับ Raid ให้ S Farm ให้ SS ตีบอสให้ A แล้วก็ลง Secret ให้ A นะครับ อันนี้มิติมะที่ผมใช้เนาะก็จะเป็นภูตเงานะครับ พยายามทำ stat ให้ได้ตามที่เขาแนะนำนะ อาชูล่าเนี่ยเด่นในด้านของการฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปฟาร์มด่าน 28 ยากดูเนาะ โอเค มาดูที่หน้าจอการต่อสู้เนาะก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ Sanity นะ เป็นรูปคนแล้วก็มี9 stack นะครับ สกิล2ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆมันเป็นกึ่ง Passive เนาะแล้วก็มันจะ Active ก็ต่อเมื่อครบเงื่อนไขเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้จริงๆแค่สกิล3กับสกิล1ได้แค่นั้นนะครับทีนี้ก็ลองสาดสกิล3ขึ้นเป็นสกิลหมู่ดูนะครับ ดูทันไหมตะกี้แรก damage hit แรกเนี่ยจะเป็น damage หมู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะขึ้น damage เดี่ยวซ้อนทับกันในตัวหลังนะครับ ลองอีกทีหนึ่งเนาะ นี้เราลอง ใช้ Protect แทนนะครับ เผื่อไม่ตาย ให้สังเกตนะ damage แรกจะฮิตแรกจะเป็น damage หมู่ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตัวที่ยังไม่ตายเนี่ย อาชูล่าจะตีซ้ำที่ความแรง 63% รัวๆนะครับ มันจะเห็นเลขซ้อนๆๆตรงนี้เนาะ ลองดูนะครับ นี่ครับ รัวๆอย่างนี้นะ โอเค พอใช้ skill เสร็จปุ๊บ stack Sanity ก็จะเหลือ0เราเอาดารุมะแดงตี นี่ stack ก็จะขึ้น1เมื่อชิกิงามิฝั่งเรา action นะครับ แล้วก็จะตะกี้เห็นเลือดเด้งด้วยเนาะ เด้งประมาณ 8% ของ Max HP อาชูล่านะ นี่ครับ เด้งขึ้น 1,100 เนาะ อ๋อ โอเค ตะกี้อาชูล่าเนี่ยใช้ skill 2 พิเศษ จริงๆฝั่งเราต้องโดนด้วย แต่ว่าติดเกาะของเซเมนะครับ สรุปแล้วก็ตามที่ได้วิเคราะห์กันเลยเนาะ เป็นสาย damage pure ๆเลยนะครับ ขยับตัวทำอะไรก็เป็น damage ทั้งนั้นเลยนะ ทีนี้ถัดไปเดี๋ยวจะพาไปลอง Realm Raid ดูนะครับ เลือกเก่งๆสักคนหนึ่งเนาะ 5 ดาว ทีนี้เนี่ยอาชูล่าก็เอามาแทนทาโมโมะ SSR เพราะว่าใช้ลูกไฟ 3 ดวงเท่ากัน ตีแรงกว่า ถึกกว่า โอเค มาที่ turn อาชูล่านะครับ ก็ skill หมู่ไป อันนี้เดี๋ยวเราจะรอให้เข้า turn ของ อาชูล่าอีกทีนะครับ มันน่าจะยิง skill ใส่ทุกตัวเนาะ ตายก่อนเปล่าวะ โอเค turn ถัดไปเป็น turn ของอาชูล่าแล้วครับ ใช่ไหมครับเป็นศาสตร์ skill หมู่เนาะ โอ้แล้วก็จะข้าม turn ของอาชูล่าไปเลย แต่ข้อดีก็คือเมื่ออาชูล่าอยู่ในสถานะที่รอศาสตร์ skill 2 มันจะป้องกัน debuff ทุกอย่างเลยนะครับ ลองอีกสักทีหนึ่ง ลองตั้ง auto เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเล่น Realm Raid เนี่ย เพื่อนๆก็คงไม่ค่อย อยากจะ มานั่งคลิกทีละตัวหรอกเนาะ ตั้ง auto ไป นี่ครับ ถ้าทีมไม่แข็งเนี่ยโดนทีเดียว ก็ตายหมดนะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือเราต้องได้เปิดก่อนนะ
วรยุทธ์ใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะ วัดที่ความเร็ว
อันนี้เป็นข้อสำคัญเลย ของ PVP สมัยนี้นะครับ
私が預かっておくね。
ยังไงครับ ง่ายไหมครับ แรงกว่าทามาโมะนะ เท่าที่ดูนะครับ ถึงทามาโมะมันจะเจาะเกาะแต่อีตัวนี้เนี่ยมันทดแทนมาด้วย skill เปอร์เซ็นต์ที่แรง แล้วก็ตีเดี่ยวซ้ำแบบโยโตฮิเมะนะฮะ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ จากที่ลองเล่นดูเนี่ย ก็ถือว่า Asura เป็น SSR สาย DPS ที่เก่งมากเลยนะ เพราะว่ามีทั้งโจมตีหมู่และเดี่ยวในตัวเดียว แถมยังแรงมากๆด้วย เพื่อนๆคนไหนที่เปิดได้ก็สามารถปั้นได้เลยนะ ก็คือเอาไปฟาร์มเก็บเลเวลไวเนาะ ในด้าน PVP เนี่ย ถ้าไปกับทีม speed หรือโยน turn ผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม